อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ตั้งอยู่ในเขตตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานบริเวณภูพระบาท ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เขื่อนน้ำ มีพื้นที่ครอบคลุมกว่า สามพันสี่ร้อยสามสิบ ไร่ ถือเป็นอุทยานที่แสดงถึงอารยธรรมของมนุษย์ รวมถึงบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิประเทศ ซึ่งมีโครงสร้างส่วนใหญ่เป็นหินทราย ที่ถูกขัดเกลาจากการกัดกร่อนทางธรรมชาติ ทำให้เกิดเป็นโขดหินน้อยใหญ่ในรูปแบบต่างๆ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ปีมาแล้ว วิถีชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นดำรงชีวิตด้วยการเก็บของป่า และล่าสัตว์เป็นอาหาร เมื่อขึ้นมาพักข้างแรม ก็ใช้เวลาว่าง ขีดเขียนภาพต่างๆ เช่น ภาพคน ภาพสัตว์ และภาพฝ่ามือ ที่แห่งนี้มีไฮไลท์สำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องเดินทางมาชมให้ได้คือ หอนางอุสา ต้นตำนานนิทานพื้นบ้าน เรื่อง นางอุสาท้าวมารถ ที่ตั้งตระหง่านเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท โดยมีลักษณะเป็นโขดหิน ลักษณะคล้ายรูปเหตุตั้งอยู่บนลาน เกิดจากการกัดกร่อนตามธรรมชาติ ซึ่งมีความเชื่อในสมัยก่อน มีคนดัดแปลงโดยการก่อหินล้อม เป็นห้องขนาดเล็ก เอาไว้พิงหินด้านบน ซึ่งเป็นที่อยู่ของนางอุสา รวมทั้งมีใบเสมาหินขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ปักล้อมรอบโขดหิน และหินทรายจำหลัก พระพุทธรูปศิลปะสมัยทวารวดี ที่เพิงหินวัดพ่อตา และเพิงหินวัดลูกเขย ถ้ำ และเพิงหินต่างๆ ที่แสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ครั้งอดีตกาล ตั้งกระจายอยู่บริเวณพื้นที่อุทยาน วัดพระพุทธบาทบัวบก อยู่บริเวณทางแยกซ้ายมือก่อนถึงอุทยาน สร้างขึ้นระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำว่าบัวบก เป็นชื่อของพันไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามป่า มีหัวใจและใบคล้ายใบบัว ชาวบ้านเรียกว่าผักหนอก บัวบกนี้จะมีอยู่มากในบริเวณที่พบรอยพระพุทธบาท จึงเรียกว่า พระพุทธบาทบัวบก รอยพระพุทธบาทที่มีลักษณะเป็นแอ่งลึกประมาณ หกสิบ เซนติเมตร ลงไปพื้นหินยาว หนึ่งจุดเก้า เมตร กว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร เดิมมีการก่อมณฑป ครอบรอยพระพุทธบาทไว้ ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระอาจารย์ศรีทัศน์สุวรรณมาโจ ได้รื้อมณฑปเก่าออกแล้วสร้างพระธาตุเจดีย์ขึ้นใหม่ และยังสร้างรอยพระพุทธบาทจำลอง วางทับรอยพระพุทธบาทเดิมไว้ ภายในพระธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตัวองค์เจดีย์เป็นบัวทรงสี่เหลี่ยมคล้ายพระธาตุพนม และยังมีพระพุทธบาทหลังเต่า มีลักษณะคล้ายรอยพระบาท สลักลงไปในแผ่นหิน ลึกประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ใจกลางเป็นพระบาทสลักรูปดอกบัว อยู่ใกล้กับเพิงหินธรรมชาติ รูปร่างคล้ายเต่า จึงได้เรียกชื่อว่า พระพุทธบาทหลังเต่า